ไม่ต้องลุกไปไหนกันเลยทีเดียว เอาใจคอเกมกันอีกครั้งกับทางแบรนด์ Bauhutte แบรนด์เฟอร์นิเจอร์เกมมิ่งชื่อดังจากญี่ปุ่น หลังก่อนหน้านี้เคยเปิดตัวเตียงเกมมิ่งที่ให้เราได้ฮือฮากันแล้ว รอบนี้มีเตียงเกมมิ่งรุ่นใหม่มาเปิดตัวอีกครั้งแล้วนะครับ นั่นก็คือตัว BGB-100FA เตียงเกมมิ่งรุ่นใหม่ล่าสุด คราวนี้มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าในตัว ช่วยปรับองศาในการนอนได้ หรือแปลเป็นเบาะนั่งในตัวก็ยังได้สำหรับตัวมอเตอร์ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกัน อาทิด้านหลังปรับได้ 60 องศา และส่วนขาปรับได้ 35 องศา เรียกได้ว่าปรับตามสรีระที่เราต้องการกันเลยได้เลย และนอกจากตัวเตียงเกมมิ่งแล้วก็ตามสไตล์ของแบรนด์นี้นะครับ Bauhutte จะมีในส่วนของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย รอบนี้มีมาใหม่ทั้งที่แขวนเสื้อ ตู้วางเครื่องเดสก์ท็อปแบบใหม่ที่มาพร้อมกับชั้นวางของอีก 3 ชั้น และโต๊ะคอมแบบใหม่ที่มาพร้อมกับขาแขวนจอที่มากมายยิ่งกว่าเดิมสำหรับแบรนด์นี้นั้นก็บอกได้เลยว่าใครที่อยากได้แล้วก็ต้องกำตังไว้พอสมควรเลย เอาเฉพาะแค่เตียงเพียวๆนะครับก็มีราคาอยู่ที่ 16,000 บาทโดยประมาณเข้าไปแล้ว แต่ถ้ามีแบบเบาะนั่งด้วยก็จะอยู่ราวๆ 22,700 บาท และถ้าแบบครบชุดตามภาพนี้นะครับบอกได้เลยว่า 50,000 60,000 หรืออาจจะ 70,000 กันเลย รอลุ้นขายในไทยได้เร็วๆนี้ครับ